กราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่TRidgeback อยู่กับผมปะต้นคนไส้แห้งคนเดิมนะฮะในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาพาทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าเราจะได้ข้อมูลอะไรกันบ้างนะฮะกับวิดีโอตัวอย่างของ Monster Hunter Wilds ในงาน State of Play แล้วก็Summer Game Fest นะฮะ แล้วก็เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่าง 2 ตัวนี้ไปพร้อมกันเลยนะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย
Hi.
As soon as we find a good spot, we can get things set up and ready to go. And then we can get started.
This is gonna be great!
You bet.
I hope we find them soon. Look! Incredible. I've never heard of a Caragnoth herd this big before.
One of them's got big spikes on its back.
Now to lead it away from the pack. We'll make for the desert.
Right! The sandstorm! Now commencing the hunt by order of the Guild.
I've selected you as a lead hunter for this expedition.
Thank you, sir.
Over there!
Why are you here?
You can't do this alone!
We need to shake them off! Follow me! Yeah! Here it comes!
There's too many of them!
Watch out for that claw! I will draw its ire! Cover me!
You got it. Be careful.
Be ready! If we can make it to the rocks, we may lose them! As I feared, it picked up our scent.
I'll handle it. You find someplace safe.
Thank you.
Don't worry, the hunter is here. Just watch. You'll see what hunting is all about.
สำหรับในภาคนี้นะฮะเราก็จะได้รับบทเป็นหน่วยสำรวจที่ออกไปสำรวจดินแดนที่หายสาบสูญนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้เองก็จะเป็นคีย์สำคัญของเรื่องราวนี้ด้วยนะฮะและในซีนนี้นะฮะเราก็จะได้เห็นผู้สาว2คนนะครับผมซึ่งคนผมยาวนี้ก็ชื่อว่าเกมม่านะเป็น smithy หรือก็คือช่างทำอาวุธของเราในภาคนี้นั่นเองนะครับส่วนน้องแว่นคนนี้นะฮะชื่ออัลมาเป็นพาระ <coughs> หมายถึง handler นะฮะเป็นผู้ช่วยสาวประจำภาคนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็แมวภาคนี้นี่พูดได้แล้วนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่แมวนะฮะ ตัวละครเอกของเรายังสามารถพูดใน cutscene ได้แล้วนะในภาคนี้ ทีนี้เรามาดูที่ map กันบ้างนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันเป็น map ขนาดใหญ่ map เดียวนะฮะ โดยถ้าเราดูจากในตัว trailer 2นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าตัว map เนี่ยมันน่าจะมีการแบ่งเป็น2 layer ย่อยๆด้วยนะฮะ ให้เรานึกถึง map ทะเลทรายของภาค World ก็ได้นะฮะ ที่เราถูกดูดลงไปแล้วก็ร่วงไปเป็น map ใต้ดินนะ ถ้าเกิดว่า map มันมี layer ที่หลากหลายก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะฮะ เอาแบบ Ancient Forest ก็ได้นะ <laughs> เรียกได้ว่าหลงกันไปข้างอ่ะ ครั้งแรกที่เล่นนี่คือหลงเกือบตาย <laughs> โอเค แล้วก็ในภาคนี้นะก็จะมีกับดักธรรมชาติให้เราได้เล่น น่าจะหลากหลายเอาเรื่องเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่ามันจะเล่นอะไรกันได้บ้างเนาะ ส่วนระบบที่น่าสนใจของในภาคนี้ก็จะเป็นการพกอาวุธไปได้ 2 ชิ้นนะฮะ โดยเราสามารถสับเปลี่ยนอาวุธได้โดยการขึ้นไปขี่บนหลังของไอ้เจ้าซิเคตนะฮะ เป็นสัตว์ขี่ประจำภาคนี้นะ RIP เจ้าหมาโง่นะ โอ้ผมชอบหมาจากภาค Rise ซะด้วยสิถึงมันจะโง่ไปหน่อยก็เถอะ แล้วก็ระบบ Grappling Hook นะฮะ ระบบ Grappling Hook ของภาค World ภาคนี้ก็ตามมาด้วยนะฮะ โดยจะได้รับการปรับปรุงให้สามารถยิงออกไปเพื่อเก็บไอเทมที่อยู่ในระยะไกลได้นะ อันนี้ค่อนข้างดีนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปนะ แต่เดี๋ยวต้องมาดูระบบอีกทีว่ามันจะ smooth แค่ไหนนะฮะ แล้วก็ระบบที่น่าจะเป็นจุดขายของภาคนี้เลยก็คือ Focus Mode นะฮะ มันก็คือระบบที่เราจะสามารถเล็งเพื่อโจมตีหรือตั้งเคาน์เตอร์ใส่จุดอ่อนของ monster ได้อย่างรุนแรงนะฮะ ซึ่งถ้ามันไม่น่ารำคาญเหมือนการเปิดจุดอ่อนของภาค World นี่ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แล้วมันดูเท่ดีด้วยอ่ะไอการตั้งเคาน์เตอร์ยันมอนแบบนี้เจ๋ง ทีนี้เรามาพูดถึง monster กันบ้างนะฮะ โดยมาเริ่มจากไอ้เจ้าฝูงหมาทิเบตันที่ไล่ล่าเราฝูงนี้ก่อนนะฮะ จริงๆมันเป็นหมีนะ แต่ดูยังไงมันก็หน้าตาเหมือนทิเบตันนะผมเรียกทิเบตันนี่แหละ ไอ้เจ้าพวกนี้นะฮะมันชื่อว่าโดชากุมะนะ คิดว่าเจ้าพวกนี้น่าจะเป็น เรียกว่าไงดี เป็นอาจารย์ของเหล่ามือใหม่ประจำภาคนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ ใครที่จะมาเป็น hunter มือใหม่ก็ ทำความรู้จักกับเจ้าพวกนี้เอาไว้นะฮะ <laughs> น่าจะได้ล้มลุกคลุกคลานกับมันสักระยะหนึ่งนะ เป็นตัวฝึกที่ดีนะฮะสำหรับพวกนี้ แล้วก็สำหรับมอนที่มาเป็นฝูงนะฮะไม่ใช่แค่พวกเจ้าหมีอย่างเดียวนะฮะ เพราะในตัวอย่างที่2เราก็จะได้เห็นไอ้เจ้าหนอนทะเลทรายบาลาฮาร่านะฮะ ซึ่ง จะว่ายังไงดี ช่วงนี้แคปคอมเขาชอบมอนปากแหกหรือไงนะไอตัวนี้ก็มาซะปากฉีกโอ้โห โดยไอ้เจ้าพวกนี้นะฮะก็จะเป็นมอนคลาสลิเวียธานนะที่ออกล่ากันเป็นฝูง คิดว่า พวกนี้น่าจะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆสำหรับผมเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบสู้กับพวกไอ้มอนที่มันดำผุดดำว่ายแบบนี้อ่ะ สวิตช์แอค มันเกาหลังแล้วมันเด้งไง <laughs> ทำไงได้ ซึ่งถ้าหากเราดูจากตัวอย่างนะฮะไอ้เจ้าพวกนี้จำนวนมันไม่ธรรมดาเลยนะถ้าเกิดว่าต้องเจอกันใน map จริงๆเนี่ยแล้วจำนวนมันขนาดนี้นี่น่าจะเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยนะแล้วก็พฤติกรรมของเจ้าพวกนี้ก็คือมันจะชอบขุดทรายเป็นกับดักเป็นทรายดูดอย่างเงี้ยซึ่งจะพาเราลงไปยังชั้นใต้ดินของ map ได้อีกด้วยนะผมว่ามันน่าจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเดบลอสในภาค World นะที่เราสามารถยิงพวก sonic ให้นกมันเรียกเดบลอสขึ้นมาเพื่อกลายเป็นทรายดูดลงไปยัง map ใต้ดินได้อะนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะใช้ประโยชน์จากไอ้พวกหนอนพวกนี้ได้หรือเปล่าอะนะ แล้วก็มอนตัวต่อไปที่โผล่มาแวบๆใน teaser แรกนะฮะก็คือเจ้าคาทาคาบรานะฮะซึ่งดูจากชื่อของมันเนี่ยน่าจะเป็นญาติห่างๆกับกบหินเทสคาบรานะฮะ รูปร่างมันก็ดูอึ่งๆเหมือนกันด้วยเป็นพวกตระกูลกบๆอึ่งๆอะนะซึ่งถ้าใช่จริงๆเนี่ยน่าลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเจ้าเทสคาบรานี่ชุดสวยเอาเรื่องเลยนะไอตัวนี้ก็น่าจะสวยอยู่เหมือนกันนะไม่รู้ไอ้พวกมอนหน้าตาอุบาทมันชอบชุดสวยอะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะเป็นมอนปริศนาที่โผล่มา มองมุมนี้นี่ดูยังไงก็เหมือนชากาลูมากาล่าเลยนะคล้ายๆนะแต่ว่าไม่ใช่นะฮะคือไอ้มอนตัวนี้นี่ดูจากทรงลักษณะมันไม่มีขาหน้านะฮะถ้าดูจากสรีระเนี่ยน่าจะเป็นตระกูล Flying Wyvern นะแล้วก็มันสามารถปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยซึ่งไฟฟ้าตัวนี้นี้ดูจากลักษณะมันเหมือนกับไฟฟ้าที่เกิดตาม map เลยนะฮะที่เป็นฟ้าผ่าลงมาตาม map เรื่อยๆอ่ะผมคิดว่าตัวนี้นี่อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับสภาพอากาศที่ผิดปกติใน map นี้ก็ได้นะฮะหรือว่ามันอาจจะ เป็นเรือธงประจำภาคเลยหรือเปล่านะอันนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงนะลองคอมเมนต์ดูนะครับผมนะแล้วสำหรับภาคนี้นะฮะที่เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่สุดเลยก็คือภาคนี้รองรับ Cross Platform นะฮะหรือก็คือผู้เล่นจากแพลตฟอร์ม PlayStation Xbox แล้วก็ PC จะสามารถเล่นด้วยกันได้นะฮะแต่สำหรับคนที่เล่นฝั่งคอนโซลแล้วกลัวอภินิหารจาก PC นะก็ไม่ต้องตกใจไปนะเราสามารถ เลือกปิดการ cross platform ได้นะแต่สำหรับสาย PC หรือใครก็ตามนะที่แบบว่าแพลตฟอร์มของตัวเองมันร้างหรือว่าเพื่อน เพื่อนน้อยอะไรเงี้ยหาห้องไม่ค่อยเจอนะฮะระบบการ cross platform นี้ก็น่าจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เยอะมากเลยนะฮะผมเองก็คาดหวังเหมือนกันนะ แต่หวังว่าระบบสร้างห้องอะไรจะไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาเหมือน World ช่วงแรกๆที่เปิดนะอันนั้นมีปัญหาอยู่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมนะ แล้วก็ เนื่องจากว่ามันเป็นการ cross platform นะฮะดังนั้น ภาคนี้ก็จะลงให้กับทุกแพลตฟอร์มพร้อมๆกันเลยนะครับผม ทีนี้ฝั่ง PC อย่างเราก็ไม่ต้องมานั่งแห้งดูคนอื่นเขาเล่นกันไปก่อนแล้วนะครับผมนะได้เล่นพร้อมกันทุกคนนะครับแต่ทีนี้นะฮะคือตัวเกมเนี่ยถึงจะรองรับการ cross platform ก็จริงแต่ไม่มีการรองรับ cross save นะฮะดังนั้น เราจะไม่สามารถโยน save ระหว่าง PC ไปคอนโซลหรือคอนโซลมา PC ได้นะฮะดังนั้นคนที่มีภาค World Iceborne แล้วอยากจะได้ชุดของน้องเหมียวมาใส่ในภาคนี้นะฮะให้เลือกดีๆนะครับว่าจะซื้อของแพลตฟอร์มไหนนะดูให้ดีนะครับว่าตัวเองมี save ของแพลตฟอร์มไหนอยู่แล้วก็เลือกซื้อให้ถูกนะจะได้ชุดของน้องแมวมาด้วยนะครับผมนะทั้งนี้นะฮะเห็นมีข่าวว่าช่วงเดือนสิงหาจะมีการปล่อย demo ให้เล่นกันในงานเกมนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีการปล่อยแบบออนไลน์ให้พวกเราได้เล่นกันด้วยหรือเปล่านะถ้ายังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมติดตามข่าวสารอีกทีแล้วถ้าเจออะไรเจ๋งๆเดี๋ยวจะเอามาบอกทุกคนกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน Happy Hunting เด้อ bye จ้าไปแล้วกู